เก็งข้อสอบนักธรรมชั้นโท วิชาธรรมวิภาค ปัญหาพร้อมเฉลยคำตอบ ว่าด้วยเรื่อง พระอริยบุคคลสอง ปัญหาที่ออกสอบ ข้อที่ 1 พระอริยบุคคลสี่ได้แก่ใครบ้าง พระโสดาบันละสังโยชน์อะไรได้บ้าง คำตอบ ได้แก่ พระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี และพระอรหันต์ พระโสดาบันละสังโยชน์ได้สามคือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาส ข้อที่ 2 ในอริยบุคคลสอง พระเสขะผู้ยังต้องศึกษา คือศึกษาเรื่องอะไร คำตอบ คือศึกษาในอธิศีล ในอธิจิต และในอธิปัญญา อีกอย่างหนึ่งหมายถึงต้องศึกษาและต้องปฏิบัติเพื่อมรรคผลเบื้องสูงขึ้นไป ข้อที่ 3 อริยบุคคล 8 ได้แก่ใครบ้าง จัดเข้าในพระเสขะ และพระอเสขะได้อย่างไร คำตอบ อริยบุคคล 8 ได้แก่ พระผู้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติมรรคหนึ่ง พระผู้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลหนึ่ง พระผู้ตั้งอยู่ในสกทาคามีมรรคหนึ่ง พระผู้ตั้งอยู่ในสกทาคามีผลหนึ่ง พระผู้ตั้งอยู่ในอนาคามีมรรคหนึ่ง พระผู้ตั้งอยู่ในอนาคามีผลหนึ่ง พระผู้ตั้งอยู่ในอรหันตมรรคหนึ่ง พระผู้ตั้งอยู่ในอรหันตผลหนึ่ง จัดเข้าได้อย่างนี้ อริยบุคคล 7 ประเภทแรก เรียกว่าพระเสขะ และอริยบุคคล 1 ประเภทหลัง เรียกว่าพระอเสขะ ว่าด้วยเรื่องกรรมฐานสอง ปัญหาที่ออกสอบ ข้อที่ 1 สมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน มุ่งผลแห่งการปฏิบัติอย่างไร คำตอบ สมถกรรมฐาน มุ่งผลคือความสงบใจ ส่วนวิปัสสนากรรมฐาน มุ่งผลคือความเรืองปัญญา ข้อที่ 2 การพิจารณาสังขารทั้งหลายโดยความเป็นไตรลักษณ์จัดเป็นกรรมฐานอะไร มีประโยชน์อย่างไร คำตอบ จัดเป็นวิปัสสนากรรมฐาน มีประโยชน์คือ ทำให้รู้จักสภาพที่เป็นจริงแห่งสังขารทั้งหลายว่าไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา แล้วเกิดความเบื่อหน่ายในสังขารทั้งหลายเหล่านั้น ข้อที่ 3 ตจปัญจกะกรรมฐานมีอะไรบ้าง เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอย่างไร เป็นอารมณ์ของสมถกรรมฐานหรือของวิปัสสนากรรมฐาน คำตอบ มีเกสาผม โลมาขน หน้าขาเล็บ อันตาฟัน และตาโจหนัง เรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามูลกรรมฐาน เป็นอารมณ์ได้ทั้งสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน ว่าด้วยเรื่องธรรมสอง ปัญหาที่ออกสอบ ข้อที่ 1 สังคตธรรมคืออะไร มีลักษณะอย่างไร คำตอบ คือธรรมอันปัจจัยปรุงแต่ง มีลักษณะคือ มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความแปรปรวนในท่ามกลาง และมีความดับไปในที่สุด ข้อที่ 2 สังคตธรรม และอสังคตธรรมต่างกันอย่างไร สัตว์ต้นไม้ภูเขาเป็นสังคตธรรม เพราะมีลักษณะอย่างไร คำตอบ ต่างกันอย่างนี้ สังคตธรรมเป็นธรรมอันมีปัจจัยปรุงแต่ง ตกอยู่ในสังคตลักษณะสาม อสังคตธรรม เป็นธรรมอันมิได้ปรุงแต่ง ไม่ตกอยู่ในสังคตลักษณะสาม เพราะมีการเกิดขึ้นเป็นเบื้องต้นปรากฏ มีความดับเป็นที่สุดปรากฏ ข้อที่ 3 ความเกิดขึ้น ความตั้งอยู่ ความดับไป เป็นลักษณะของธรรมอะไร สัตว์บุคคลมีลักษณะเช่นนั้นหรือไม่ จงอธิบาย คำตอบ เป็นลักษณะของสังคตธรรม สัตว์บุคคลมีลักษณะเช่นนั้น คือ เมื่อสัตว์บุคคลเกิดมาแล้วก็เป็นความเกิดขึ้น ต่อมาก็เจริญเติบโตผ่านวัยทั้งสามก็เป็นความตั้งอยู่ เมื่อตายก็เป็นความดับไป ว่าด้วยเรื่องญาณสาม ปัญหาที่ออกสอบ ข้อที่ 1 ญาณสามที่เป็นไปในอริยสัจสี่ มีอะไรบ้าง คำตอบ ญาณสามที่เป็นไปในอริยสัจสี่มี 1. สัจจญาณ ปรีชาอย่างรู้อริยสัจ 2. จิตจญาณ ปรีชาอย่างรู้จิตอันควรทำ 3. กตญาณ ปรีชาอย่างรู้จิตอันทำแล้ว ข้อที่ 2 ญาณสามที่เป็นไปในทุกขนิโรธสัจ มีอธิบายอย่างไร คำตอบ มีอธิบายว่า 1. ปรีชาอย่างรู้ว่า ทุกขานิโรธสัจจัดเป็นสัจจญาณ 2. ปรีชาอย่างรู้ว่า ทุกขานิโรธสัจเป็นสภาพที่ควรทำให้แจ้งจัดเป็นจิตจญาณ 3. ปรีชาอย่างรู้ว่า ทุกขานิโรธสัจที่ควรทำให้แจ้งแจ้งแล้วจัดเป็นกตญาณ ข้อที่ 3 จิตจญาณคืออะไร เป็นไปในอริยสัจสี่อย่างไร คำตอบ คือปรีชาอย่างรู้จิตอันควรทำ เป็นไปในอริยสัจสี่คือ ปรีชาอย่างรู้ว่า ทุกข์เป็นธรรมชาติที่ควรกำหนดรู้ ทุกขสมุทัยเป็นธรรมชาติที่ควรละ ทุกขานิโรธเป็นธรรมชาติที่ควรทำให้แจ้ง ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาเป็นธรรมชาติที่ควรทำให้เกิด ข้อที่ 4 กตญาณเป็นไปในอริยสัจสี่อย่างไร คำตอบ เป็นไปในอริยสัจสี่คือปรีชาอย่างรู้ว่า ทุกข์ควรกำหนดรู้ได้กำหนดรู้แล้ว ทุกขสมุทัยที่ควรละได้ละแล้ว ทุกขนิโรธที่ควรทำให้แจ้ง ได้ทำให้แจ้งแล้ว ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาที่ควรเจริญ ได้เจริญแล้ว ว่าด้วยเรื่องมารห้าปัญหาที่ออกสอบ ข้อที่ 1 มารคืออะไร มีอะไรบ้าง อกุศลกรรมจัดเป็นมารประเภทใด คำตอบ มารคือสิ่งที่ล้างผลาญทำลายความดี ชักนำให้ทำบาปกรรม ปิดกั้นไม่ให้ทำความดี จนถึงปิดกั้นไม่ให้เข้าใจสรรพสิ่งตามความเป็นจริง มีดังนี้ 1. ขันธมาร มารคือปัญจขันธ์ 2. กิเลสมาร มารคือกิเลส 3. อภิสังขารมาร มารคืออภิสังขาร 4. มัจจุมาร มารคือมรณะ 5. เทวปุตตมาร มารคือเทวบุตร อกุศลกรรมจัดเป็นมารประเภทอภิสังขารมาร ข้อที่ 2 มารห้าคืออะไรบ้าง กิเลสได้ชื่อว่ามารเพราะเหตุไร คำตอบ คือปัญจขันธ์ กิเลส อภิสังขาร มรณะ และเทวปุตร ได้ชื่อว่ามาร เพราะผู้ที่ตกอยู่ในอำนาจแห่งกิเลสแล้ว กิเลสย่อมผูกรัดไว้บ้าง ย่อมทำให้เสียคนบ้าง ข้อที่ 3 มัจจุมารได้แก่อะไร ได้ชื่อว่าเป็นมารเพราะเหตุไร คำตอบ ได้แก่ความตาย ได้ชื่อว่าเป็นมาร เพราะเมื่อความตายเกิดขึ้น บุคคลย่อมหมดโอกาสที่จะทำประโยชน์ใดๆอีกต่อไป ข้อที่ 4 ปัญจขันธ์ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าเป็นมาร มีอธิบายว่าอย่างไร คำตอบ มีอธิบายว่า ปัญจขันธ์นั้นบางทีทำความลำบาก บางทีทำให้เกิดความเบื่อหน่าย จนถึงฆ่าตัวตายก็มี ว่าด้วยเรื่องพุทธคุณ 9 ปัญหาที่ออกสอบ ข้อที่ 1 พระพุทธคุณ 9 บท คืออะไรบ้าง บทไหนจัดเป็นอัตตาหิตสมบัติ และเป็นปรหิตปฏิบัติ คำตอบ คือ อรหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธ ภควา 5 บทเบื้องต้นเป็นอัตตาหิตสมบัติ 4 บทเบื้องปลายเป็นปรหิตปฏิบัติ ข้อที่ 2 พระพุทธคุณ บทว่าอรหัง แปลว่าอย่างไรได้บ้าง คำตอบ แปลได้อย่างนี้คือ เป็นผู้เว้นไกลจากกิเลสและบาปกรรม เป็นผู้หักกรรมแห่งสังสารจักร เป็นผู้ควรแนะนำสั่งสอนเขา เป็นผู้ควรรับความเคารพนับถือของเขา เป็นผู้ไม่มีข้อลับ ไม่ได้ทำความเสียหายอันจะพึงซ่อนเพื่อมิให้คนอื่นรู้ ข้อที่ 3 พระพุทธคุณบทว่า อรหัง ที่แปลว่า เป็นผู้หักกรรมแห่งสังสารจักรนั้น คือได้แก่อะไร คำตอบ ได้แก่ อวิชชา ตัณหา อุปาทาน และกรรม ข้อที่ 4 พระพุทธคุณบทว่าอนุตตโรปุริสธรรมสารถิคำว่าบุรุษที่ควรฝึกได้นั้นหมายถึงบุคคลเช่นไร คำตอบ หมายถึง บุคคลผู้มีอุปนิสัยที่อาจฝึกให้ดีได้และตั้งใจจะเข้าใจพระธรรมเทศนา แม้ฟังด้วยตั้งใจจะจับข้อบกพร่องขึ้นยกโทษเช่นเดียรถีย์ก็ตาม ข้อที่ 5 พุทธคุณ2ก็มี พุทธคุณ3ก็มี พุทธคุณ9ก็มี จงแจกแจงแต่ละอย่างว่ามีอะไรบ้าง คำตอบ พุทธคุณ2คือ อัตตสมบัติและปริหิตปฏิบัติ พุทธคุณ3คือ พระปัญญาคุณ พระวิสุทธิคุณ และพระกรุณาธิคุณ พุทธคุณ9คือ อรหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโน สุขโตโรกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสานัง พุทโธ ภควา ว่าด้วยเรื่องสังฆคุณ9ปัญหาที่ออกสอบ ข้อที่ 1 สังฆคุณ9มีอะไรบ้าง จงย่อให้เหลือเพียง2ได้อย่างไร คำตอบ สังฆคุณ9มีดังนี้ 1. สุปฏิปันโน เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว 2. อุชุปฏิปันโน เป็นผู้ปฏิบัติตรงแล้ว 3. ญายปฏิปันโน เป็นผู้ปฏิบัติเป็นธรรม 4. สามีจิปฏิปันโน เป็นผู้ปฏิบัติสมควร 5. อาหุเนยโย เป็นผู้ควรของคำนับ 6. ปาหุเนยโย เป็นผู้ควรของต้อนรับ 7. ทักขิเนยโย เป็นผู้ควรของทำบุญ 8. อัญชลีกรณีโย เป็นผู้ควรทำอัญชลี 9. อนุตตรังปุญญเขตตังโรกัสสะ เป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ข้อที่ 1 ถึงข้อ 4 เป็นอัตตาหิตคุณ คือคุณเกื้อกูลแก่ตนเอง ข้อ 5 ถึงข้อ 9 เป็นปรหิตคุณ คือคุณเกื้อกูลแก่ผู้อื่น ข้อที่ 2 คำว่าพระสงฆ์ ในบทสังฆคุณนั้น ท่านประสงค์บุคคลเช่นไร จำแนกมาดู คำตอบท่านประสงค์พระอริยบุคคล4คู่ 8 บุคคล ซึ่งล้วนแต่ท่านผู้ที่ตั้งอยู่ในมรรคผลทั้งสิ้น คือ พระโสดาปัตติมรรค พระโสดาปัตติผลคู่หนึ่ง พระสกทาคามีมรรค พระสกทาคามีผลคู่หนึ่ง พระอนาคามีมรรค พระอนาคามีผลคู่หนึ่ง พระอรหันตมรรค พระอรหันตผลคู่หนึ่ง ข้อที่ 3 คำว่าอุชุปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติตรง คือปฏิบัติเช่นไร คำตอบ คือไม่ปฏิบัติลวงโลก ไม่มีมายาสาไถประพฤติตรงต่อพระศาสดา และเพื่อนสาวกด้วยกันไม่อำพรางความในใจ ข้อที่ 4 พระสงฆ์ในบทสังฆคุณ 9 ท่านหมายถึงพระสงฆ์เช่นไร คำตอบ หมายถึงพระสาวกผู้ได้บรรลุธรรมวิเศษตั้งแต่โสดาปัตติมรรคเป็นต้น ว่าด้วยเรื่องกรรม 12 ปัญหาที่ออกสอบ ข้อที่ 1 กรรมที่บุคคลทำไว้ทำหน้าที่อย่างไรบ้าง คำตอบ ทำหน้าที่คือ 1. แต่ง ให้เกิดเรียกว่า ชนกกรรม 2. สนับสนุน เรียกว่าอุปัฏฐัมภกกรรม 3. บีบคั้น เรียกว่า อุปปีรกกรรม 4. ตัดรอน เรียกว่าอุปฆาตกกรรม ข้อที่ 2 ในกรรม 12 อุปัฏฐัมภกกรรม กับอุปปีรกกรรม ทำหน้าที่ต่างกันอย่างไร คำตอบ อุปัฏฐัมภกกรรม ทำหน้าที่สนับสนุนผลแห่งชนะกรรม ส่วน อุปปีรกกรรม ทำหน้าที่บีบคั้นผลแห่งชนะกกรรม ข้อที่ 3 ครุกรรมคืออะไร อนันตริยกรรม กับสมาบัติ 8 เป็นครุกรรมฝ่ายกุศลหรืออกุศล คำตอบ คือกรรมหนัก อนันตริยกรรม เป็นครุกรรมฝ่ายอกุศล ส่วนสมาบัติ 8 เป็นครุกรรมฝ่ายกุศล ข้อที่ 4 จงให้ความหมายของคำว่าอโหสิกรรม และกตัตตากรรมว่าอย่างไร คำตอบ อโหสิกรรม คือกรรมให้ผลสำเร็จแล้วเป็นกรรมล่วง แล้วเลิกให้ผล เปรียบเหมือนพืชสิ้นยางแล้วเพาะไม่ขึ้น ส่วนกตัตตากรรม คือกรรมสักว่าทำได้แก่กรรมอันทำด้วยไม่จงใจ ว่าด้วยเรื่องธุดงค์13 ปัญหาที่ออกสอบ ข้อที่ 1 ธุดงค์มีกี่หมวด หมวดไหนว่าด้วยเรื่องอะไร คำตอบ มี4หมวด ดังนี้ หมวดที่1ว่าด้วยเรื่องจีวร หมวดที่2ว่าด้วยเรื่องบิณฑบาต หมวดที่3ว่าด้วยเรื่องเสนาสนะ หมวดที่4ว่าด้วยเรื่องความเพียร ข้อที่2ธุดงค์คืออะไร ข้อใดของปัจจัย4ไม่มีในธุดงค์ คำตอบ คือ วัตตจริยาพิเศษอย่างหนึ่ง บัญญัติขึ้นด้วยหมายจะให้เป็นอุบายขัดเกลากิเลส และเป็นไปเพื่อความมักน้อยสันโดษ ข้อยารักษาโรคไม่มีในธุดงค์ ข้อที่2การสมาทานธุดงค์ ฉันมื้อเดียวเป็นวัตรที่เรียกว่าฉันเอกา จัดเข้าในธุดงค์ข้อไหน คำตอบ จัดเข้าในข้อเอกาสนิกังคะ คือถือนั่งฉันณอาสนะเดียวเป็นวัตร ข้อที่ 4ธุดงค์ท่านบัญญัติไว้เพื่อประโยชน์อะไร ธุดงค์ที่ภิกษุถือได้มีกำหนดเฉพาะกาลคือข้อใด ข้อเหตุใด คำตอบ เพื่อเป็นอุบายขัดเกลากิเลส และเป็นไปเพื่อความมักน้อยสันโดษ คือข้อลุกขมูลิกังคะ และอโภกาสิกังคะ ธุดงค์สองข้อนี้ภิกษุถือได้เฉพาะการนอกพรรษา เพราะในพรรษาภิกษุต้องถือเสนาสนะเป็นที่อยู่อาศัยประจำตามพระวินัยนิยม